กับสบายดีพี่น้อง เมื่อทุกผู้ทุกคนมาพบมาพ้อกับลุงใหญ่อีกแล้วพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงใหญ่อีกแล้วพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณขอบมกขอบใจหลายๆที่ให้เกียรติติดตามทางช่องลุงใหญ่อยู่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่เว้าหยังหลายยายห่างพี่น้องเนาะ ทางลุงใหญ่ก็เข้ามาทางบ้านย่าเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่ได้ฮู้ยังบ่ได้ทราบยังบ่ได้สอบถามกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิเข้ามาทางบ้านเพิ่น โอ้ยพี่น้องเอ้ย ก็ไกลเติบพี่น้องเนาะ เข้ามาก็สิมาสอบถามกับเพิ่นก็ยังบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวพี่น้องเนาะ เฮาก็ไปเบิ่งนำกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปเบิ่งก่อน เพราะว่าสิสัมภาษณ์เพิ่นไปเรื่องใดก็ยังบ่ฮู้พี่น้อง เข้าไปเบิ่งนำกันเนาะ เบิ่งเฮาก็สิเข้ามาก็ทันได้เห็นเอื้อยเพิ่นเนาะ ก็แปลว่าเข้ามาทางเอื้อยเพิ่น เอื้อยเพิ่นก็ยังบ่อยู่ ก็ทันได้เข้าสอบถามกัน เฮาก็สิจับบริเวณทางเฮือนเอื้อยเพิ่นให้เบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาถึงทางเฮือนเอื้อยเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ย ก็เป็นตาหน้าอยู่พี่น้องเนาะ มาฮอดหน้าบ้านเพิ่นเป็นที่เรียบร้อย เฮือนหลังบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเดิ่นเฮือนเพิ่นทางขึ้นพี่น้องเอ้ย เป็นกำแพงเนาะ โอ้ย อุ้ย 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 เพิ่นว่าแม่ฮ้างหรือว่าแม่หม้ายแหละ ลุงใหญ่ก็หากะมาเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ได้สัมภาษณ์ทางเอื้อยเพิ่นดอก ทางเอื้อยเพิ่นก็ยังบ่อยู่เนาะ เฮาก็ได้มาก็สิถ่ายตั้งแต่หน้าบ้านเข้าไปเลยเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย เดิ่นบ้านเพิ่นกว้างกว้าง มีกำแพง ปลูกกกไม้เรียงกันใส่ลายอยู่ทางเฮือนเพิ่น โอ้ย สะอาดงามตาพี่น้องเอ้ย โอ้ เดิ่นบ้านเพิ่น บ้านกำลังบักใหญ่พี่น้องเอ้ย หากแต่ว่าเฮาก็ยังบ่ได้สัมภาษณ์กับเอื้อยเพิ่น เพิ่นก็ยังบ่อยู่ หรือว่าเอื้อย หรือว่าน้องก็ยังบ่ฮู้เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ทันได้มาพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้เข้ามา โทรเข้ามาสอบถามเพิ่น ก็ว่าเพิ่นยังบ่อยู่เฮือน ก็ได้เข้ามาก็ใจเย็นๆพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นเกี่ยวกับ หรือว่าเพิ่นเป็นแม่ฮ้าง หรือว่าแม่หม้ายก็บ่ฮู้เนาะ ก็เฮาฮู้คร่าวๆมาแล้วว่า คือว่าเพิ่นก็ให้สัมภาษณ์นี่แหละ อาจสัมภาษณ์ไปเรื่องใดเฮาก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็มาจับบริเวณแถวเฮือนเอื้อยเพิ่นก่อน โอ้ย เรื่องปลูกผักปลูกหญ้าพี่น้องเอ้ย หลาย เฮาก็ยังบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่น แต่ว่าเฮาสิมาจับบริเวณแถวเฮือนเพิ่นอยู่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สะอาดงามตา เฮือนเพิ่น เฮือนหลังบักใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เดิ่นบ้านเพิ่นก็กว้างขวางดีพี่น้องเอ้ย นี่ โธ่โธ่ มีกกไม้กกม่วงเต็มอยู่ ผู้ทีมงานเฮาก็นั่งอยู่ บ่าวเฒ่า บ่าวผู้ไทย โดยพี่น้องเนาะ จับบริเวณแถวเฮือนเพิ่นให้เบิ่งก่อนมีเนาะ มีกกม่วงกกพร้าวเนาะ หลายพี่น้อง กกไม้กกตอกเนาะ เป็นผักเป็นหญ้า โอ้ย เพิ่นปลูกเองพี่น้องเอ้ย โดย สุดยอดเลย <laughs> สุดยอดเลยพี่น้องโอ้ยพวกนี้ เดินบ้านเพิ่นก็กว้างกว้างพี่น้อง ปลูกผักปลูกหญ้าผักบัวละพาผักอีตูทุกสิ่งทุกอย่างผักแพรวผัก หอมต้นไม้ต้นม่วงต้นกระโดนต้น มี่ต้นขามโอ้ยพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่เดินบ้านเพิ่นโอ้ยแต่แม่น สะอาดงามตาเนาะ พี่น้องเฮาก็ยังบ่ได้สัมภาษณ์เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮาสิจับบริเวณแถวเฮือนอย่างเอื้อยเพิ่นให้ก่อนเพราะว่าเพิ่นก็ทันได้มาเนาะแต่ว่าที่ เป็นแนวใดเพิ่นเปิดใจบ่เฮาก็ยังบ่ฮู้บ่ทราบพี่น้องเนาะให้ลุ้นกันไปก่อนเนาะนี่เฮากะ ทางลุงใหญ่ก็สิเข้ามาจับบริเวณแถวเฮือนเพิ่นเลาะเลาะเพิ่นก่อนนี่ก็เฮือนเพิ่นพี่น้องเฮาก็ยังบ่กล้าเข้าไปใกล้เพราะว่าเอื้อยเพิ่นทันได้มาเนาะเฮาก็บ่ได้รับอนุญาตหากว่าถ้าเอื้อยเพิ่นมาแล้วเฮาก็สิได้ไถ่ถามเกี่ยวกับชีวิตการเป็นอยู่ของเอื้อยเพิ่นก่อนพี่น้อง เนาะ พี่น้องเอ้ยเฮือนเพิ่นหลังบักใหญ่เนาะ กว้างขวางพี่น้อง มันนี่ ผักหญ้า ปลูกไปเลย หัวเพิ่นโอ้ยบริเวณเฮือนเพิ่นเป็นหยังเพิ่นก็มีครบหมดแล้วพี่น้อง
ทอนมาแล้วทานทุกอย่างแล้วต้องกุ้งยังห้องแอร์สามห้องนอน
มีครบเบิดเลยพี่น้องกกไม้กกตอก
คุณว่าสิ ผู้ละคนเห็นพาเห็นภายนอกแบบนี้ว่าเออรวยบ่กล้าถ่าย
นี่ก็เฮือนครัว บุ สุดยอด
คือพวกมาวานนี่ก็คอยจุดเอิ้นเอาว่ารวยบ่กล้าเข้ามาบ่
โอ้ ยพี่น้องเอ้ย
รวยแบบเฮือนชานได้แต่กับผัวกันยังตะกี้มันมาอยู่โสดหมดแล้วมันบ่มีเงินมีคำเนาะ
มีครบมาก แต่เฮาก็ยังบ่ได้สัมภาษณ์เด้อพี่น้องเด้อนี่ก็บริเวณเฮือนเพิ่นมีห้องแอร์นอนห้องแอร์เด้อพี่น้องเด้อ
คนเฮาแล้วก็ขาดความหักแน่นะ แม่นแล้วก็เรื่องเฮือนชานนี่ก็มันมีมาอยู่แล้วมันบ่แต่ลูกกับผัวมันก็เพิ่นป้าห่างไปแล้วก็
โต
จำเป็นแน่เนาะ
มีที่นั่งเล่นพี่น้อง
ลูก เอ้ยให้ได้เงินคำก็ดี
เดินเพิ่นกว้างขวาง
ขาดความหักและอะไรแล้วแหละคนเฮามันก็บ่สมบูรณ์แบบนะ
โดย
แม่นว่าเห็นเฮือนหลังใหญ่มีทุกอย่างบ่มันบ่เพียงพอ
พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮือนครัวเพิ่นพี่น้องเนาะทีมงานนะมานั่งหลายคน
คนอยู่แล้วก็ว่าเอิ้นเอาอาย
ไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็ทันได้เข้าสัมภาษณ์ทั้งเอื้อยเพิ่นเพราะว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะ
แล้วบริการเขามาเรียน
อันนี้ก็โอ้หมู่เพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พี่น้อง
มาหาข่อยเลยโทรมาถามที่อยู่หาข่อยอยู่เฮือน
ทั้งเป็ดทั้งไก่เต็มอยู่เนาะเครื่องปลูกเครื่องพังกกไม้กกตอกเต็มอยู่เฮือนเพิ่นนะโอ้ยมีทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเอ้ย อ่ะ กา ทั้ง ที่
เพื่อนเพิ่นนี่ จะใช้กล้องหน้าบ่ตัวนี้
พี่น้องเนาะเฮาเข้ามาทางเพิ่นกันยังบ่ได้สัมภาษณ์พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอย่างเอื้อยเพิ่นก็ทันได้มาเนาะเฮาก็ยังบ่ฮู้เกี่ยวกับเรื่องเพิ่น พอปานใดพี่น้องเฮาฮู้พอคร่าวๆมีแต่ว่าเพิ่นให้สัมภาษณ์หากเพิ่นเป็นแม่ห้างหรือว่าแม่ม่ายก็ยังบ่ฮู้เนาะเพราะว่าทางลุงใหญ่เข้ามาก็ยังบ่พบเพิ่นก็เลยถ่ายวิวบริเวณอันเฮือนเพิ่นพี่น้องเนาะก็เฮาฮู้พอคร่าวๆว่าเพิ่นนี่ เปิดใจหรือว่าเปิดใจกับเปิดใจไปแนวใดเนาะเพิ่นว่าเฮาก็ฮู้ว่าเพิ่นมีทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องก็คือลุงใหญ่ได้จับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแน่นอนแต่ว่าเฮือนเพิ่นก็เฮือนหลังบักใหญ่พี่น้องเนาะเดินโหยัง ไก่เป็ดเพิ่นก็มีทุกสิ่งทุกอย่างครบเบิดนะเพิ่นว่าต้องการแต่ความฮักเนาะ ความฮักฮักจริงเนี่ยพี่น้องเนาะถ้า เดี๋ยวเฮากับถ้าเอื้อยเพิ่นมาเฮาก็จะได้เข้าไปสัมภาษณ์ก็คือสิได้ฮู้เรื่องราวเกี่ยวกับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะถ้าฮู้แล้วก็ด่วนๆเด้อพี่น้องเด้อทักทายกันเข้ามา
เนาะมาถึงที่เพิ่นเป็นที่ห้อยเนาะเพิ่นก็ได้มาเรียบร้อย
เกือบเนาะ โดย เฮาเข้ามาฮอดมาถึงทางเฮือนเพิ่นเนาะก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามพี่น้องเนาะเฮาก็เข้ามาเป็นเคสแรกทางทีมงานเฮาเนาะ
โดย
ก็ขออนุญาตถามทางเพิ่นเลยเนาะ
โดยชื่ออันเอื้อจอม
ชื่อจอม
โดย
โดยอายุเลยเด้อ
อายุ42ปี
โอ้ 42
โดย
2 ปีเนาะ
ปีโอ้ยยัง หนุ่มแน่นอยู่พี่น้อง
ยังแจ๋วยังแจ๋ว
ยังเจียวยังเจียวยังเจียว
แม่นแม่นความ40ยัง
เลย
ทางเฮาก็เข้ามาทางเฮือเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยก็ยังบ่ฮู้เกี่ยวกับชีวิตหรือว่าประจำวันของเพิ่นเนาะ
แจ๋วอยู่ แม่น
อาชีพได้เฮ็ดหยังเด้เนาะอาชีพ
เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนี่แหละ
เนาะได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
เฮ็ดนาบ่ได้เฮ็ดบ่มีผู้พาเฮ็ด
โอ้
แต่หน้าก็มีอยู่บ่
มี
โอ
นี้่
หลังบ้านเนาะ
โดย
โดยแต่ว่าบ่มีผู้พาเฮ็ด
แม่นขาดผู้นำ
อ๋อ โดยอัน แต่ผ่านมานี่มีครอบมีครัวบ่มีเด็ก
มี
โดยแต่ว่าปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้บ่มี
บ่มี
โดย
อ๋อก็คือห้างบ่หรือว่าหมายเนาะ
ไม่ก็ได้เป็นห่างก็ได้เป็น
อ๋อ
<laughs>
แต่ว่าอันโตล่าสุดนี่คือห้างเนาะ
โดยโดย
ห่าง
อ๋อ ล่าสุดนี่ก็คือห้าง
โดย
มีลูกจักคนเน่นเนาะ
ผู้เดียว
ผู้เดียว
โดย
โอ้ดี
อ๋อ ผู้เดียวได้ว่าผู้แบบว่าแต่มีว่าทั้งผู้ใหม่นะก็ยังบ่มีลูกแล้วกันผู้เดียว
ผู้เดียวโดย
อ๋อ
ลูกหาลูกกับผู้หมาย
อ๋อ
อ๋อโดย
ลูกกับผู้ใหม่นั้นเดี๋ยวเรา
โดย
โดยโดย
ผู้ห้างนี่ยังบ่มี
บ่มี
อ๋อ พี่น้องอันนี้ก็คือเมห้างเนาะบอกง่ายขออนุญาตบาดคำนำเฮาก็ห้องแบบเต็มปากซะเนาะ
มีหาลูกหนึ่ง
ในห้างพี่น้องเนาะก็ห้าง40ยังเจียว
42 แม่น
42 ยังเจียวพี่น้อง
12ปี
แม่น
ทางทีมงานเฮาได้เข้ามามื้อนี้ก็จุดหลักๆก็คือว่าถ้าเฮาก็ได้เห็นนำเคสคนอื่นเพิ่นก็คือว่าทางเพิ่นนี่เปิดใจอยู่ซั่นเนาะ
แม่น
โดย
ก็ว่าเฮาก็อยากเข้ามาถามแบบตรงๆเลยพี่น้องเนาะกับทางบางเทื่อ
โดย
FC เฮาต้องการแบบว่าอยากคบหากับเพิ่นเนาะ หรือว่าทางเปิดใจนี่ก็เปิดใจแบบว่า อยากหาแบบว่าแค่แบบว่ามีผู้มาโอ้ลมเฉยๆบ่หรือว่าอยากมี
หาคู่
หาคู่เว้าง่ายๆคือว่าหาผู้นำครอบครัวเลยเนาะ
โดย โดย
กะทางเอื้อยเพิ่นนี่
พอแล้วพี่น้อง <laughs>
ได้เปิดใจนี่มาดนแล้วบ่
เปิดใจนี่มาโดนระบบ
โดย
ประมาณ วันที่เท่าไหร่เนาะ เดือนบ่ฮอดเดือนซ้ำ
ฮอดบ่อาทิตย์เหรอ
บ่ฮอดเดือน
โอ้ ประมาณ2-3 อาทิตย์เลยเนาะ
ฮอด 2 อาทิตย์เนาะ
โดยประมาณนั้นแหละ
แต่ว่ามีคนแบบว่าโทรเข้ามาโอ้ลมเป็นหยังได้บ่
กะ
มีอยู่บ่มีเล็กน้อยอยู่
สิว่าโทรมาทุกมื้อก็บ่
บ่
โอ้
โดนๆเทื่อ
โดยโดย
โอ้ก็มีอยู่เนาะเล็กน้อยโดย
เพราะว่าบ่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์ปานใดนะ
อ๋อ
โอ
บ่ค่อยเล่
้
โดย
นโทรศัพท์ก็แบบว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้มีแบบว่าคนพิเศษแม่นหยังโทรเข้ามา
บ่มี
แบบว่าโทรเข้ามาก็เว้ากันไปเรื่อยๆ
แม่นทักมาทางเฟซหยังประมาณนี้แหละ
อ๋อ โดยโดยโดยแต่ว่ายังบ่มีแบบว่าเฮาสิจริงจังกับเพิ่นเป็นหยังเนาะก็
โดยโดยโดย
โดย
ยังบ่มีแนวนั้นเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องอ่ะทาง FC เฮามาพ้อแล้วบัดนี้
มีสิทธิ์เนาะมีสิทธิ์แล้ว
รุ่นใหญ่เนาะ
มาพ้อแล้วเนาะเพราะว่ามีห้างใหญ่ก็แบบว่าทาง FC เฮาก็สิต้องการหลายอยู่เนาะเนาะเพราะว่าทางเฮาก็บ่ค่อย
โดย
หาให้เพิ่นได้นะแบบว่าชวนหลายทั้งทีมงานเฮาก็สิไปสัมภาษณ์แต่ว่าแม่ห้างน้อยเนาะหรือว่าผู้สาวสำน้อยเปิดใจว่าซั่นแต่ว่ามันก็คุยบ่เข้ากัน
โดย โดย
แต่ว่าทีมงานทาง FC เพิ่นก็แบบว่าอยากได้แม่ห้างแบบว่ามีอายุขึ้นไปประมาณ40หรือว่า50ขึ้นไปแน่ แต่ว่าทางเฮามานี่ก็มาพ้อแล้วพี่น้องเนาะ
โดย
เตรียมพี่น้องด่วนๆเลย FC ทางเฮาเนาะถ้าเห็นคลิปทางเพิ่นก็ทักทายกันเข้ามาก็คือว่าการเป็นอยู่นี่ก็คือว่าทาง ทีมงานเฮาเข้ามาเบิ่งนี่คือสิพอเพียงเนาะ พอเพียงแหละเรือนชาลานเป็ดนี่คือครบเบิดเนาะ
มีครบบ่แล้วเนาะ
ครบมัด ขาดอย่างเดียวเนาะลุงใหญ่
<laughs> ขาดอย่างเดียวก็
ก็คือ
โดย
คือความฮัก หรือว่า
แม่น
ขาดเสาหลัก
ผู้นำขาดเสาหลักเนาะขาดเสา
<laughs> โดย
โดย
หลักขาดเสานำขาดแบบว่าผู้พาเฮ็ดพาทำอาจารย์เนาะ
คันว่าอยาก
โดย
ขาดผู้
โดย
คบหานี่
โอ้ลมพี่น้องเนาะ
โฟกัสได้บ่อายุเนาะ
กะ สิส่ำมันผู้เปิดใจแหละ
โดยเอา
โดย
คือไปซ้ำเอื้อยเองหรือว่าขึ้นเนาะ
40 40 กว่า
50 มากก็ได้เนาะ
40 50ได้บ่
ได้
โดย
40ขึ้นไป40 ปลาย
อ๋อ
โอ้
ขึ้นไป
โดยโดยโดย
เอา 40ปลายขึ้นไปฮอด50หรือว่า60ก็ได้เออ 60
60ก็ได้ 65 ก็ได้
โดย
โอ้เอาง่ายคือว่า65ลงมาหาฮอด45สัตว์จ้ะ
ประมาณนั้น
เนาะ
โดย
แม่น
โดย
โดย
อ๋อ 6 65ลงมา45พี่น้องเนาะ
เดี๋ยวว่า 42
มักผู้ใหญ่ว่าซั่นซะเถาะบ่มักเด็กน้อย
เออแม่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 
โดยโดย
บ่มักคนอายุน้อย
แม
โดย
เอามาน้อย
่น
อืม
หลายก็ยังบ่เข้าใจกันเนาะอี
แม่น
แม่
เพราะว่าเฮาสิเอามานี่ก็จุดหลักๆเฮาคือเอามาเป็นผู้นำเนาะเป็น
หยังก็
โดย
แม่น
ผู้นำครอบครัวผู้ปรึกษาหรือว่าผู้สร้างผู้สาเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
มีความรับผิดชอบ
คู่ชีวิตว่าซั่นเนาะ
แม่นแม่
ว่าง่ายๆซะเนาะ
<laughs> ผักพีผักไข่อยู่แหล้ว
นแม่นแม่น แม่นแม่นถ้า สนใจทางเพิ่นนี่ก็ให้ติดต่อเข้ามาทางใดเด้เนาะ สิสะดวกสบายแน่ มีเฟซบ่
มีเฟซมีไลน์บ่ลุง
มีเฟซมี LINE บ่
มีอะไร
มี LINE อยู่
มี LINE
โอ
เอา
โดย
โอ
ไลน์เนาะข้อเฟซ
้
เอาเฟซนำบ่
ขอไลน์เอื้อยได้บ่
ได้
เออเอาเฟซเอาเฟซง่ายเนาะ
โดยได้ แม่น
เฟซเนาะ
เฟซก็ได้ไลน์ก็
แล้วก็สิขอเพิ่นนำ
เฟซนี่บ่ฮู้
ง่ายคือกัน
ไหม
เด้บ่ฮู้ว่าไผเป็นไผเด้เฟซ
โอ
ไลน์ดีกว่าเอ้ย
อ๋อ้
ดิ LINE ดีกว่าเพราะว่าทางบ้านเราเพิ่นบ่ค่อยได้เล่น LINE
แม่น แม่นแม่นแม่น
โอ
โดยโดย
แม่น้
เอาอย่างงั้นก็ได้เนาะ
LINE ก็เล่น WhatsApp ก็เล่น
โดยโดยโดย
ทาง FC เฮาก็มัก ลิ้นลายเนาะลุงใหญ่
แม่นเพราะว่าส่วนหลาย
แม่นแม่นแม่น
จากฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยู่เมืองนอกอีหยังเนาะมักใช้ LINE ดีกว่าเพราะ LINE ก็เป็นสื่อสารง่าย
เออ แบบว่าถ้า เอาสาวมวยเจ้า นั่นก่อน
แป๊บหนึงค่อยหาก่อน
แต่ว่าถ้าใครสนใจทางนั้นเพิ่นก็
แม่อันนี้ก็ QR code ของเอื้อยเพิ่นเนาะ
QR code เพิ่น
โดย
อ่ะมาสิพอ
โดย
ใช่มาทานั่นแหละ
ต้องค่อย
โอเค
ลุงใหญ่
เอาเข้ามาเจ้ง เค
ขอบใจหลายเด้อเอื้อยเห็นแล้ว
โดย
<laughs> ปิดได้จักบ่เห็นบ่กินของเจ้า
เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นอยู่เห็นอยู่
โอ้คิดว่าบ่เห็นนะ โดยขอบใจทางเอื้อยเพิ่นเนาะ
พี่น้องเนาะ ถ้าแบบว่าทางอันถ้าเพจนี่ก็เฮาก็สิได้ขอเอื้อเพิ่นไปอยู่แต่ว่าเฮาบ่เอาน้ำ
โดย
นี่เนาะบ่เอาสาธารณะ
หลังไม้เนาะ
เอาหลังไมค์โดย
แม่นเอาหลัง
เฮาบ่เอาสาธารณะพี่น้องเพราะว่ามันสิเข้ามาทุกรูปแบบเนาะ
ไม้เอา แม่นว่า
แบบว่าคนดี
โดย
มิจฉาชีพแน่แม่น
แน่คนบ่ดีแน่วิชาชีพเข้ามาหรือว่าเข้ามาหยอกหยังเพิ่นเนาะ
แม่น โดย
ถ้า FC เฮาเนาะได้เข้ามาเบิ่งคลิปของเพิ่นแล้วหรือว่าสนใจทั้งเพิ่นนี้เนาะก็ให้ติดต่อเข้ามาแต่ละช่องเฮาเพราะว่าช่องเฮานี่ก็เข้ามาสัมภาษณ์เพิ่นเนาะเ
โดยค่ะ โดย
โดย
พราะว่าทางช่องเฮาก็มีแล้วพี่น้องเนาะทั้งเฟซทั้ง
โดย
LINE เพิ่นเนาะ
โดย
โดย
หรือว่าทางเฮาก็สิบ่แจกทางสาธารณะพี่น้องเพราะว่ามันก็เป็นการแบบว่ามันสิบ่ดีต่อเพิ่นเนาะ
โดย
แม่นแม่น
แบบว่าจะเข้ามาในแบบใดพี่น้องเนาะ
มักหักก็ทักทายกัน
แม่น
โดย
เข้ามาในช่องเฮาพ่อแม่พี่น้อง
ถ้าว่า ฮักจริงพี่น้องเนาะหวังสร้างหวังชาหวังเป็นผู้นำครอบครัวเพิ่นก็ให้ติดต่อเข้ามาแบบจริงใจพี่น้องเนาะให้ติดต่อทางช่องเฮาเข้ามาก็ได้พี่น้องเนาะทางเฮาก็สิเป็นธุระป้าปางมาให้อีกเทื่อหนึงพี่น้องเนาะ
แม่น โดย
เพราะว่าทางเพิ่นก็ขาดคือความฮักนั่นแหละพี่น้องเนาะต้องการความฮักและต้องการผู้นำพา ผู้เฮ็ดพาผู้พาเฮ็ดพาสร้างพี่น้องเนาะ
โดย
โดยพี่น้อง
โดย ก็แล้วเขาย้ำนั่นเทื่อหนึงเนาะก็อยากให้
โดย
เป็นคนโสดน่ะบ่มี เมียเนาะอยากให้เป็นคนโสดนะที่ว่า
โดย
แม่นที่ว่ามีลูกมีเมียแล้วก็บ่อยากให้มาหลอกลวงเนาะทางที่มีอยู่หั่นนะ
มา คุยโดย โดยบ่มาหลอกลวงทางเพิ่น
ก็มีลูกมีเมียแล้วก็ให้ยุติซะเนาะ
แม่น
<laughs> แม่นยุติซะ มีลูกมีเมียแล้วก็อยู่กับครอบกับครัวเฮาดีกว่าเนาะ
โดย
บ่ให้เข้ามา
กูนอนอยู่ในอู่สึกใจแฮงเนาะ
แม่นแม่นแม่นพี่น้อง
อืม เนาะ
แม่นเฮาก็จะ
โดย
ถ้าว่า
บ่น่าเป็นไปได้ก็ให้เพิ่นประกาศอยู่บังฮัลโหลดีกว่า
<laughs> โดยโดยเนาะ
มีก็ยุติว่าซั่นเนาะ
เด้มักเอาเรือวัดนะ
อืม โดยโดย
เลยเลย ทางเฮาก็ว่าอยากหัวลุงใหญ่กันเนาะ
ผู้ใดมีเมียหยุดเด้อนี่
ขอแต่ว่าให้โสดเนาะโสด
หมอ บ่แม่น
โดย
จริงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่า ทั้ง
ผู้ห้างผู้ใหม่ก็ได้นะบ่โสดก็ได้
เนาะโดย
แม่นเนาะ
โดย
ผู้ห้างผู้หมายก็ได้
โดย
มีลูกมีเมียแล้วนี่
แต่ว่า
ขอแต่บ่มีเมีย
แชทก็มาตัวเพิ่นก็บางเทื่อเพิ่นจริงใจก็มีแต่ว่าทางนั้นเพิ่นแค่ตัวเนาะหลอกลวงน่ะบ่มักเนาะ
บ่มักคำ ละเว้านี่ว่าหยุดซะเด้อเด้อ
แม่นพี่น้องเนาะ
โอ้ก็ให้หยุดเด้อ
ยุติซะว่าซั่น
หยุดบ่ได้สิ
ให้ยุติซะ
เพราะว่าทั้งเพิ่นเปิดใจก็คือว่า
เพราะว่าข่อยหยุดบ่ได้แล้วอะ
อยากได้คนจริงใจอยู่แล้วเนาะ
โดยเฮาก็เว้า
โดย
แม่นพี่น้อง
ตรงๆเลยเนาะ
โสดก็เอา
เฮาก็เว้าตรง
อืม
ขอแต่บ่มีเมีย
ไปเลย ก็ตรงไปตรงมาเลยพี่น้องเนาะ
แต่ว่าข่อยปิดบ่ได้
โดย
โดย
ทางทีมงานเฮาก็อยากเว้าตรงๆแน่พี่น้องมื้อนี้เนาะเพราะว่าเฮาก็ไปใส่คือกันพี่น้องเพราะว่าเฮานี่มันก็ต้องการแบบนั้นอยู่แล้วเนาะความจริงใจพี่น้องเนาะ
โดย
โดย
บ่เข้ามาแบบว่าตัวกัน หลอกกันแบบนั้น บ่ให้เข้ามาเนาะ ให้เข้ามาบางสร้างบางสากับครอบครัวเพิ่น
แม่น
ก็เปิดใจเพื่อว่าจะได้คนฮักเพิ่นจริงพี่น้องเนาะ
อย่าซะเด้อ
จำใจ
ตามใจ
เรื่องประเทศเด้เอื้อยโฟกัสบ่
จำใจสั่งยาซะเด้อเลยแหละ
บ่โฟกัส
ขอแต่
ประเทศใดก็ได้ขอ
ประเทศ
เข้าใจเนาะ
ให้เข้าใจกันโดย
ใดก็ได้ ก็เพียงแต่คุยกันเข้าใจเนาะ
โดย
โดยเบิ่งแยงเอาได้เนาะมาสร้าง
แม่น
โดย
มาสาว่าซั่นซะ
แม่นพี่น้องเนาะ
มีความรับผิดชอบเน้นหนักเนาะ
แน่นอนพี่น้องเนาะ
โดย
ทางใดทีมงานเฮามีหยังสอบถามเพิ่นอีกบ่ ก็ถามเพิ่นไปเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้ เว้าเบิดทุกคำเลยพี่น้องเนาะที่เรา
ได้พี่น้องของฝรั่ง
แม่น
ต้องการและก็ทุกคนก็คือสิได้ฮู้ได้ทราบนำกันเนาะ FC เฮาเข้ามาเบิ่ง คลิปเพิ่นก็คือสิได้ฮู้แล้วว่าเพิ่นต้องการแบบใดโฟกัสหรือบ่เนาะแต่ต่างประเทศเพิ่นก็บ่ได้โฟกัสไปว่าประเทศใดก็ได้อายุก็เพิ่นก็ได้เว้าไปแล้วเนาะเอาแต่สำนั้นลงมาสำนี้
โดย โดย โดย
แต่ว่าความจริงเรื่องเพิ่นแบบว่าโฟกัสนี่ก็คือว่าอยากได้แต่คนจริงใจเท่านั้นเนาะ
โดย
แม่นคนบางเฮ็ดบางสร้างพี่น้องเนาะ
อย่าซะเด้อผัวเขา โทรศัพท์มันดัง
<laughs> ก็ มีแบบว่ามีลูกมีเมียก็ให้ยาคือว่าอะไรพี่เนาะ
ยาบ่ได้เลย
บ่ตัวนั้นให้ยาซะบ่ให้เข้ามา
<laughs> ใจ
ก็
ถึกใจผู้อยู่อู่เนาะ
บ่มีไผอยากพบอยากพ้อคือว่าเลยเนาะคำแนว
โดย
แม่น
นั้นก็ได้พี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาก็
แม่นแล้วเพิ่นว่าว่าสองคนได้ก็บ่เอาลูกเอาผัวมันบ่มีผู้เอาเนาะ
แม่น
เขาเพิ่นว่าเอ้ยแม่นแล้วถ้ามักแต่ผัวเขา
<laughs>
จักสิได้มักไผเนาะอยู่แต่เฮือน
เนอะ
โดยโดย
บัวเขาก็มักก็มัก
อืม
ไม่ได้บัวเขาก็มักเอา
บ่แม่น
ก็บ่แม่นเนาะจักเทื่อเขาเอาเข้ามาแบบเฮาบ่ฮู้เนาะ
โดย
แม่น
โดย
ทางเราบ่รู้ว่าเขามีลูกมีเมียเนาะบาง
แม่น
แม่น
เทื่อเดี๋ยวนี้นะ
นั่นก็คือเว้าอะไรพี่น้องเนาะกับเข้ามาแบบนั้นก็ตัวหลอกกันก็ทั้งเทื่อทั้งนี้ก็บ่จักบ่ฮู้คือกันแน่เนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
ก็ว่าทางนี้แบบว่ามักผัวเขามันก็บ่แม่นเด้พี่น้องเข้ามาตัวเพิ่นเนาะ
โดย
โดยทางเพิ่นก็บ่รู้เดะเนาะ
เพิ่นก็บ่ฮู้เด้อ
โดย
ก็คือว่าให้ยาซะแบบนั้นเนาะ
อืม
ให้เซาซะพ่อแม่พี่น้อง
บ่ <laughs> ก็เว้าง่ายๆกันเลยเลยพี่น้องเนาะ
บอกใหม่ได้ทำ บอกใหม่จะได้ทำนะ
เพื่อนเพิ่นก็ใกล้วัดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่ ปักเลอเท่านั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพลงก็ดัง
โดยโดย
<laughs>
ขอโตเมื่อเนาะ
เนาะ
เพราะแต่เฮาก็รบกวนทาง
โดย
เอื้อยเพิ่น
แม่นเนาะเราก็ได้โอ้ลมกับทางเพิ่นก็มานานพอสมควรเลยพี่น้องเนาะ
แม่น
ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ขอขอบมกขอบใจเพิ่นทางที่เพิ่นให้เฮาสัมภาษณ์เนาะ
โดย
แม่น
ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมื้อนี้ก็ขออวยชัยให้พรทางเพิ่นหั่นเนาะให้มีผู้จริงใจเข้ามาสร้างสาครอบครัวเพิ่นให้มีผู้นำที่ดีๆพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น แม่นให้สมหวังใน
ให้ได้
โดย
ความรักเนาะ
ให้สมหวังกับความฮักของเพิ่นที่เพิ่นตั้งใจไว้ซะเนาะ
แม่น แม่น
สุดท้ายนี้ครับก็บ่มีหยังหลายขอกล่าวคำว่าสบายดี
โดยสำบายด
สบายดี
โดี ยคือสิได้ฮู้ได้ทราบไปพร้อมๆกันเพราะว่าลุงใหญ่ก็ได้สัมภาษณ์เพิ่นไปเรื่องราวเกี่ยวกับเพิ่นก็คือสิได้ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าได้ฮู้ได้ทราบแล้วก็ด่วนๆพี่น้องเนาะถ้าว่าเบิ่งคลิปเพิ่นแล้วก็มักฮักเพิ่นก็ด่วนเลยพี่น้องเนาะเข้ามาทักทายสบายดีกับเพิ่นหรือว่าเข้ามาจับจองกันเนาะเพิ่นก็คือว่าเป็น แม่ห้างทั้งห้างทั้งหมายเลยพี่น้องเนาะเพิ่นก็ต้องการคนโอ้ลมหรือว่าพูดคุยหรือว่าหวังมาสร้างมาสากับครอบครัวเพิ่นเนาะนี่ก็คือบริเวณแถวเฮือนเอื้อยเพิ่นเนาะเฮาก็ได้เข้ามาทางนี้นี่พี่น้อง โอ้ยเฮือนหลังบักใหญ่พี่น้องเอ้ยมีเดินหญ้าโอ้ยเต็มกว้างขวางพี่น้องเนาะ รีบรีบรีบพี่น้องรีบจับจองกันเข้ามาเนาะถ้ามีธุระปะปางหรือว่าอยากให้ลุงใหญ่ซอยก็ ยินดีเข้ามานี่ก็คือหน้าเพิ่นพี่น้องลงไปนี่บ่มีผู้พาเฮ็ดพาทำเพิ่นว่าเนาะอยากได้ผู้นำพาครอบครัว เดินบ้านเดินห่วงเพิ่นวู้ยกว้างขวางพี่น้องเนาะ รีบรีบพี่น้องรีบจับจองกันเข้ามาเลยเนาะถ้าว่ามักฮักเพิ่นจริงก็ให้ทางลุงใหญ่ติดต่อให้ก็ยินดีเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้ลุงใหญ่ก็บ่มีหยังหลายขอจบคลิปนี้ลงเพียงส่ำนี้เนาะ กาขาดบ่ได้ก็คือคำอวยพรให้พ่อแม่ FC ของลุงใหญ่เบิดทุกท่านทุกครอบครัวให้พบแต่ความสุขความเจริญสร้างลูกปุกขึ้นให้มั่นให้ยืนอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพี่น้อง